สวัสดีครับวันเสาร์ที่หก มีนานะครับสองห้าหกสี่เราก็จะมาเฮ้ยหายไปไหนจะสัมภาษณ์พี่ตุ้ยแป๊บนึงครับ ตุ้ยไปไหนแล้วเดี๋ยวก่อนดิ
อะไรครับ
ถามก่อนสัมภาษณ์กันพี่
ครับ
ว่ามาเล่นมาเล่นทำไมเอ้ยไม่ใช่มาเล่นสเกลเพื่ออะไรเอ้ยไม่ใช่แต่ว่ามาทำไมเอ้ยไม่ใช่
ขอเพื่ออะไร มาทำไม
คือแบบว่า มาเข้าสู่วงการได้ไงครับพี่ตุ้ยเนี่ยกับพี่ตุ้ยกับผมเนี่ยรู้จักกันมานานตั้งแต่เล่นบีบีแล้วฮะนานละ
เล่นบีบีใช่ ที่มาเล่นเพราะไม่รู้จะเล่นอะไรไง
อ่านี่นี่รถพี่ตุ้ยก็จะมีรถอันนี้วันนี้เอา Defender มาแล้วก็
ครับ มีเบนซ์ฮะ
นะไหนอะ
มีเลนโลเวอร์ มีเบนซ์
เอาเบนซ์อันนี้โอเคโอเคเดี๋ยวมาดูเบนซ์ก่อน
ใช่
นี่คือ G Class นะครับ
G ห้าร้อย
นะ G อะไรนะพี่
G ห้าร้อย
G ห้าร้อย
G ห้าร้อย
อันนี้คือทำสีเอง
ใช่ทำสีเองเพราะไม่มีตังค์
อ่า อ่า
เปิดประตูได้หมดเลย เออ
อ่านี้
ข้างในข้างในของ
อันนี้คนเอ๊ะอีกคนขับนี่พี่หาซื้อมาจากไหนพี่
เนี่ยฮะก็
ฮะ
ไม่รู้ว่าเดินไม่กล้ามั่งเดินอะไรมั่งว่าไป
เออ
นี่คลาสสิกสุดๆ พอคนเสร็จต้องต้อง
นี่ G Class
ต้องมีต้องตัดตูดมันมันมันตัวต้องตัดตูด
ที่ที่จอดรถว่างแล้ว โอ้โหมาใหญ่เลยเมื่อกี้ว่าจะไปนู้น
มา อ๋อมาทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าจะไม่ยุ่งเขา
ตรงนี้ละ โอเค
แหมรถรถผมต้องสเกลนิดนึง
เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่าเพราะว่า
รถผมจะสเกลหน่อยนึง
ฮะ
สเกลจ๋านิดนึง
เอออันนี้ก็เป็น Range Rover
อ่าเลนโรเวอร์
ข้างหลังนี่ก็จะเป็น อันนี้จะเป็นรถขายของหรืออะไรทำไมของมันเยอะขนาดนี้
รถเปิดท้าย <laughs> รถเปิดท้ายเปิดท้ายขายของ
อ่า อ๋อสุดท้ายนะ
รถเล่รถพุ่มพวง
Range Rover อันนี้ก็จะเป็นรถพี่ตุ้ยเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ก็คือมันจะมีล้อเนี่ยก็จะไม่ใหญ่ใช่ไหมฮะคือล้อจะให้อยู่ในซุ้มหมด
ใช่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 
เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าอะไรพี่
แต่หน้าใหญ่ล้อไม่ค่อยใหญ่หน้าใหญ่
อ๋อฮะ
ใหญ่
ลงน้ำแล้วดับด้วยเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของแก
เหรอ เฮ้ยเขาเขาไม่ได้คุย
นี่เป็น Range Rover แต่ว่ารถรถพี่ตุ้ยเนี่ยสังเกตได้ทุกคันเลยก็คือทุกคันจะมีคนขับใช่ไหมพี่
อ่าใช่ต้องมีต้องมีมันมันได้สเกลครับคำว่า scale scale ต้องมี
อ่าเวลาถ่ายวิดีโอมาก็จะสวย
ใช่ใช่มันดูดีนิดนึงไง
อ่า
มันไม่ใช่รถผีสิงขับได้มันไม่สวยอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่อารมณ์
ฮะ
อ่าใช่ไหมมันมันดูมันดูแบบน่านะ
อ่านี่คือเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาใช่ไหมพี่
ใช่ส่วนหนึ่งที่เอามาทั้งหมดอีกสิบแปดคันอยู่ที่บ้าน
ฮะอีกสิบแปดคันเลยเหรอโอ้โห
<laughs> สิบแปดคันจริงดิจริง
โอ้เยอะว่ะ
จริง จริงไม่ได้โม้เลย
อ๋ออันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน ตัวคนนี้เราก็เอา ติดกาวเลยพี่
ไอ้เกาเกาเกาเส้นนะเกาเส้น
อ๋อกาวเส้น
ตัดตูดนิดนึงตัดตูดนิดนึงตัดตูดเพื่อให้ให้ให้เราสูงลงขึ้นมาอีกนิดนึง
อ๋อนี่ ฮะ อืม
โทษโทษโทษไม่ไม่ผมมันเหมือน เหมือนยุบลงไปอ่ะ
อ่าฮะ
เหมือนนั่งแล้วยุบลงไปไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นมันจะโดดเกินไปเห็นไหมถ้ามีเนื้อถ้ามีเนื้อตูดปุ๊บ
อืม อ่ามันก็จะโด่งหัวหัวมันก็จะตัดอ๋อเออมีคนแบบว่า
คนมันจะโด่งไปใช่ ใช่เหมือนนั่งแล้วเบาะยุบลงไปอ่ะ
ซื้อรถแล้วก็แบบว่าไอ้ยซื้อคนมาแล้วแบบว่าหัวมัน ติดหลังคาอ๋อต้องตัดตูด
ใช่ใช่มันสูงเกินไปต้องตัดตูดเพื่อเพื่อเหมือนเบาะมันยุบลงไปอ่ะ
อ่า
เออเนี่ยนะแต่มันจะดูสเกลนิดนึงไม่งั้นมันหัวมันจะโด่งพ้นหมอนเกินเยอะๆสุดมากไม่สวยไม่สวย
เออ แล้วรถสเกลนี่สนุกสนุกไงอะพี่
สนุกฮะ ขี้เกียจอยู่บ้าน <laughs> ไปเลยพี่เบส
เพราะว่า อ๋อ อ่ะไม่ได้เหรอไม่ได้พี่พี่ไม่มีพี่ไม่มีเฟซไม่เป็นหรอกพี่ผมรู้
พูดพูดไป ถูกด่า อ๋อไม่ไรมันมีมีเดี๋ยวมันเปิดไลน์ได้เปิดไลน์ได้
อ๋อ อ๋อเปิดไลน์ได้อ่างั้นส่งผมส่งไปทางไลน์พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เอ๋ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วพี่เอ๋ไปละ
จะได้รู้กันทั่วทั่วโอเคสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
งานงานเข้าละ